อะไรคือปัญหาของหนังไทย ทำไมหนังในสมัยนี้คุณภาพ
คนส่วนใหญ่ก็ช่วยกันว่า
ผม
เพราะว่า
ของหนังมันถึง
ดูหนังไทย
คนดูชอบ
drop
หรือ
ดูแต่แบบนี้
ลงมาก
ซีรีส์ไทยน้อยมากหากเทียบกับชาติอื่นๆ
หรือเปล่าคนทำเลยทำแต่แบบ หรือ
Talk กะ Fun วันนี้ขอเสนอ สถานการณ์วงการภาพยนตร์ไทยในปัจจุบัน สวัสดีครับ ผมเดีย และนี่คือแขกรับเชิญใครครับ
สวัสดีครับสิงสมครับผม
สิงสม โอเค อย่างที่เราพูดไปตอนเริ่มเรื่อง วันนี้จะมาคุยเรื่องของสถานการณ์วงการภาพยนตร์ไทยในปัจจุบัน ถ้าเกิดพูดถึงคำว่าหนังไทย นึกถึงอะไรบ้าง
ผี
เป็นหนังผี
ใช่พวกวัดความเชื่ออะไรเงี้ย
ถ้าเป็นผมจะนึกถึงหนังตลก เพราะมันเอาจริงค่อนข้างเกลือนะ แบบว่าถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกทำหนังตลก
แล้วก็เอาตลกมาปนกับผี
อย่างนี้ก็ได้อีก
ก็เป็นผีตลก
หลายเรื่องเลยทำเป็นตลกกับผี อย่างที่เห็นได้ชัดเลยจะเป็นพวกหอแต๋วแตก หรือบุปผาราตรีหลังๆ และนี่แหละคือเรื่องที่เราจะมาพูดกัน ปัญหาของวงการภาพยนตร์ไทยปัจจุบัน โซเชียลพูดถึงกันบ่อยมากว่าหนังไทยมักจะวนอยู่แค่ หนังผี หนังตลก และที่เราอาจจะยังไม่พูดถึงคือหนังรัก มันวนอยู่แค่นี้แหละ และถ้าเกิดไม่อยู่กับหนังผีหนังตลกหนังรัก มันจะมาเรื่องแบบว่าเอาอินฟลูเอนเซอร์มาเล่น แล้วมาเป็นจุดขายของหนังถ้าเกิดเราพูดให้มันนึกภาพออก มันจะมีหนังเรื่องรถทัวร์ VIP ที่เอายูทูบเบอร์ดังๆมาเล่น ซึ่งก็คงนึกออกแล้วว่าเขาเอามาเพื่อดึงยอดคนติดตามที่คิดว่าชอบคนพวกนี้แน่ๆ เอามาดูหนังให้ได้ ซึ่งเป็นการการันตียอดคนดู แล้วก็อาจจะได้กำไรแน่ๆ มันทำให้เราสังเกตได้ว่าคนทำหนังไม่ค่อยโฟกัสกับคุณภาพหนังกับการเขียนบท แต่โฟกัสกับการทำกำไรมากกว่า อะไรที่ชัวร์แน่ๆว่าทำกำไรได้อะเขาก็จะทำ ถ้าเกิดพูดถึงจุดเปลี่ยนเด่นๆของการทำภาพยนตร์ไทยแนวตลกที่เห็นชัดมาถึงปัจจุบันเนี่ย ขอย้อนกลับไปปี 2559 มันจะมีหนังเรื่องนึง นี่เราเห็นหลายเรื่องใช่ไหมบางกอกปึ๊บปึ๊บ 6 เมษายน เรื่องอะไรครับ
หลวงพี่แจ๊ส 4G
หลวงพี่แจ๊ส 4G เป็นเรื่องที่แบบว่าพูดถึงหนังตลกของพจน์อานนท์ นอกจากหอแต๋วแตก หลวงพี่แจ๊สอาจจะเป็นหนึ่งเรื่องที่แบบผุดขึ้นมาในหัว เรื่องนี้มันฉายตอนปี 2559 ที่ผมยกเรื่องนี้ออกมา เพราะว่ามันเป็นหนังที่สร้าง role model ให้กับหนังตลกไทยในปีหลังๆมาเนี้ยเยอะมาก ก็คือเป็นหนังที่เอาคนดังมาเล่น ซึ่งอาจจะมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบ เรียกว่าเป็นหนังที่มันค่อนข้างย่อยง่าย และพอคนทำหนังเห็นแนวเนี้ยว่าแบบ เอ้ย ประสบความสำเร็จว่ะ เขาเลยทำหนังแนวเนี้ยออกมาอีกเยอะเรื่อย
อ่ะแล้วมันกำไรเหรอ
ๆ กำไร
เท่าไหร่
164 ล้านบาท
โอ้
อันนี้คือแค่รายได้ในกรุงเทพและปริมณฑล ถ้าเกิดรวมทั่วประเทศอาจจะ อย่างน้อยมันต้องมากกว่า 200 ล้านแน่ๆ
อืม
หลวงพี่แจ๊ส 4G นะ
อ่า
700 ล้านทั่วประเทศนะเธอ
อันนี้คือหมุดหมายสำคัญ ทีเนี้ยเรามองเห็นภาพปัญหาของวงการภาพยนตร์ไทยแล้วว่าแนวมันวนๆซ้ำเดิม ที่วนๆซ้ำเดิมเพราะว่าอะไรเรามาพูดถึงสาเหตุกัน อย่างแรกเลยที่ผมหาข้อมูลมาแล้วก็วิเคราะห์มา ซึ่งเราน่าจะเห็นภาพชัดได้ง่ายแหละที่มันอยู่วนๆซ้ำเดิมเพราะเขามั่นใจว่าเนี่ยมันเป็นแนวที่แบบว่ามันสร้างกำไรได้แน่ๆคนทำหนังก็รู้ว่าตัวเองจะได้กำไรนายทุนที่ลงทุนก็รู้ว่าตัวเองจะไม่มีผลติดลบแน่นอนเขาเลย happy ที่ทำหนังแบบนี้ออกมาเยอะๆเยอะๆเยอะๆเพื่อที่จะเป็นตัวการันตีว่าได้ตังค์อีกอย่างหนึ่งก็คือสาเหตุที่เป็นหนึ่งปัจจัยแล้วกันก็คือในสมัยก่อนเนี่ยรัฐบาลไทยไม่ค่อยใส่ใจเรื่องวัฒนธรรมการสร้างภาพยนตร์หรือ culture ต่างๆที่เป็นเกี่ยวภาพยนตร์ของประเทศไทยเฟิร์สพอมีความคิดบ้างไหมว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้หนังไทยเนี่ยมันยังวนอยู่ที่เดิม
ถ้าเอาแบบไม่อ้อมค้อมเลยนะ
ตรงๆเลย
คนไทยมันไม่ดูหนัง
คนไทยไม่ดูหนัง
ใช่
ทำไม
มันก็เลยเปอร์เซ็นต์ของคนที่ดูหนังจริงๆอ่ะมันน้อยส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบว่าคนที่ดูหนังแต่เป็นคนดูหนังขาจร
ชนชั้นกลาง อ่ะ
เข้าใจไหมมันจะแยกกันระหว่างคนที่ชอบดูหนังกับคนดูหนังขาจร
ก็คือเลือกเป็นบางโอกาส
มันจะดูไปเรื่อยอ่ะ
อืม
มันจะแบบว่าไม่ได้ fix ว่าต้องอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรสนุกก็ดูอะไรไม่สนุกก็แค่ไม่ดูไม่ได้มีบทบาทอะไรมากแต่ว่ากลุ่มคนที่ดูหนังจริงเนี่ยมันน้อย
อืม
มันก็เลยทำให้อาจจะต้องทำให้คนส่วนใหญ่ดูอ่ะ
แปลว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นคนดูหนังขาจรเนี่ยเวลาเขามาดูทีเขาคงไม่เสี่ยงไปเลือกเรื่องที่แบบว่ามันแบบมันจะสนุกปะวะเรื่องนี้แต่
ใช่
คงเลือกหน้าหนังที่แบบว่าเอ้ยอันนี้หนังตลกดูครอบครัวได้ยังไงก็สนุกแน่ๆหนังผีหนังตลกหนังรักซึ่งพวกนี้ก็เป็น
เออ
safe zone อย่างที่บอกไป
หนังที่มันย่อยง่าย
อืมอันนี้เป็นคำที่ดีหนังที่มันย่อยง่าย
เออมันก็เลยแบบมันเลยทำให้ไม่อยากเครียดเวลาไปดูหนังอะบางทีเราไปดูหนังแล้วเรางงใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่นี่เขาดูแล้วเขาสนุกไง
อืม
เอออะไรเงี้ย
อ่ะถ้าเกิดไม่ได้ดูที่พวกแนวคิดว่าคนดูหนังขาจรเขาดูเลือกหนังจากอะไรอีกคิดว่า
แต่ น่าความชอบส่วนตัวเลยคนดูหนังขาจรส่วนใหญ่เลือกตามความชอบ
ความชอบส่วนตัว
ดูอะไรก็ดูแค่นั้นแหละไม่ได้มีอะไร
อืม
fix อ่ะเป็นคนดูหนังขาจรหรือว่าเป็นคนชอบดูหนัง
เป็นคนชอบดูหนัง
ใช่ไหมมันก็จะแยกกัน ว่าแบบเราชอบดูหนังอะเราก็จะรู้ว่าหนังมันคือประเภทอะไรใครสร้างใครกำกับใครเล่น
ใช่ อ่าใช่
แต่พวกขาจรมันไม่ได้สนใจ
ไม่ได้สนใจ
มันสนใจแค่เบื้องหน้า
อ่า
อย่างเดียวว่ามันสนุกหรือเปล่า แค่นั้น
อืมที่อยากจะเสริมคือนอกจากแนวอาจจะมีอย่างหนึ่งที่คนขาจรเป็นปัจจัยในการเลือกดูหนังก็คืออาจจะเป็น
ก็พวกรีวิวแหละบางคนชอบบอกว่าไอ้พวกรีวิวไม่ได้มีผลหรือว่าอะไรจริงๆมันมีผลนะ
ผลมีใช่มีผลมาก
ใช่ไอ้พวกวิจารณ์อะไรพวกนี้มันเป็นปัจจุบันนี้มันเป็นตัวบ่งบอกด้วยซ้ำว่าจะให้คนไปดูหรือเปล่าถ้าพวกเพจวิจารณ์เพจรีวิวอ่ะส่วนใหญ่มันบอกว่ามันน่าดูอ่ะแปลว่ามันก็จะมีคนไปดูเยอะแหละ
ไปดูกันเยอะ ใช่
แต่มันไม่ได้การันตีนะว่าหนังจะ
จะรายได้ดี
ประสบความเออใช่
อ่า
มันแค่เหมือนกับว่า
กระแสไปในทางที่ดี
กระแสเออกระแสดีเฉยๆแต่ว่ากระแสดีใช่ว่า
จะรายได้ดี
จะรายได้เออ
ซึ่งจริงๆก็มีหนังหลายเรื่องนะที่แบบว่ากระแสดีมากเลยแต่ก็เจ๊ง
อายกตัวอย่างล่าสุดล่าสุดเลยใกล้ตัวเลย
อืม
VIP กับตาคี
โอ้เห็นชัด
รีวิวตาคีเนี่ยกลางๆไม่ดีไม่แย่
เรียกว่าผสมกัน
กลางๆเออมันจะแบบว่าค่อนๆแบบกลางๆหน่อยเออแต่เขาก็บอกว่าเอ้ยน่าสนใจนะเรื่องนี้อะไรเงี้ยแต่มันก็ยังมีแผลเยอะ
ใช่ อืม
แต่กับรถทัวร์ VIP อ่ะ
อ่า
กระแสแม่งโคตร
เออ
กระแสแม่งแบบหนึ่งอ่ะกระแสแม่งไม่มีใครว่าดีอ่ะแต่รายได้เปิดตัววันแรก
แย่มาก อ่า เท่าไหร่
9 ล้าน
9 ล้าน
ตาคีเท่าไหร่
เท่าไหร่
2-3 ล้านมั้งมาเนี้ยโคตรต่างอ่ะ
ถ้าเทียบกันคือต่างมาก
ใช่
รถทัวร์ยายผีที่แบบว่าถ้าเทียบกับตาคลีแต
ตาคีแม่งวอร์เนอร์อ่ะ
่ดันเปิดตัวมากกว่ามาก
ใช่ ขนาดบางแบบรีวิวก็แบบรีวิวตาคีดีกว่าอยู่แล้ว
ๆอืม
ใช่เอาแค่รีวิวนะ
โอเคทีนี้เราเห็นภาพชัดแล้วว่าสาเหตุมันมาจากอะไรก็คือเรื่องการทำกำไรเป็นส่วนหลัก ทีนี้เรามาพูดถึงผลกระทบถ้าเกิดหนังไทยวงการภาพยนตร์ไทยยังเป็นอย่างนี้อยู่ มันจะเป็นยังไงต่อไปอ่ะคุณเฟิร์สคิดว่ายังไง
ผลกระทบเหรอ
อืม
น่าจะเป็นที่เขาเรียกว่าผู้ประกอบการผู้ประกอบการในที่นี้ก็คือหมายถึงแบบว่าค่าย
อืม
พวกคนสร้างอ่ะมันจะยิ่งแย่คนทำหนังก็รวมไปถึงพวกเบื้องหลังอ่ะพวกแบบทีมงานอ่ะ
กองถ่ายทั้งหมด
ใช่กองถ่ายมันจะแย่เบื้องหลังอะมันจะแย่ยิ่งมันแบบว่าทุนมันเริ่มน้อยลงอ่ะมันต้องพึ่งทุน ทุนนอกอ่ะ
โอ้
ซึ่งมันแยกกันนะเว้ย แบบว่าอ่ะหนังนี้ทุนวอร์เนอร์มันคือทุนวอร์เนอร์
อืม
หรือทุนจีนอะไรเงี้ยคือมันไม่เกี่ยวกับไทย
อ่าใช่
เขามาลงทุนในไทย
อืม
แต่ว่าหนังที่เป็นทุนไทย pure ๆมันไม่มี
โอ้น้อยถ้า
ทุนไทย pure ๆมันน้อย
เพราะว่าเขาต้องเลือกหนังที่แบบว่ามันได้กำไรแน่
รัฐบาลออกเงินกี่บาทดีกว่าถูกปะ
ๆเอาจริงๆมันมีข้อมูลอยู่นะว่าปีเนี้ยเขาจะเริ่มลงทุนในวงการภาพยนตร์อุตสาหกรรมภาพยนตร์มากขึ้นเรื่อยๆแต่ก่อนหน้านี้มันไม่มีเลยไง
อืม
หรือว่าจะมีมันก็คือมีน้อยมากที่มาเป็นส่วนของภาพยนตร์
ถ้าพวกผลกระทบก็คือแบบพวกทีมงานนั่นแหละคงจะทำงานยากขึ้น
ทั้งทำงานยากขึ้นแล้วก็เขาเรียกอะไรอนาคตที่ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับต่างประเทศอ่ะ
เออ
เราคงสู้ไม่ได้แน่
เขาเรียกว่าอุตสาหกรรมที่มันจะเฟื่องฟูอ่ะ
ๆคง
มัน
เป็นไปได้ยาก
ใช่มันถดถอยด้วยทุกวันเนี้ย
เด ไม่ใช่แค่ย่ำอยู่ที่เดิมแต่อาจจะถดถอยลงไปขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
อันนี้คือผลกระทบที่เห็นได้ชัด ทีนี้ถ้าเกิดเรามาพูดถึงวิธีการแก้ อย่างแรกเลยพูดถึงเมื่อกี้พูดถึงเรื่องรัฐบาลถ้าเกิดเอาให้มันชัดเจนถ้ารัฐบาลมาลงทุนในวงการภาพยนตร์ถ้าเกิดมีทุนการให้ทุนให้กับหนังเรื่องต่างๆเราอาจจะมีการสร้างหนังที่หลีกเลี่ยงการอยู่ใน safe zone อาจจะมีหนังที่แหวกแนวขึ้นเรื่อยๆและคนที่เขียนบทก็อาจจะมีเขาเรียกอะไรคือเดี๋ยวนี้คนเขียนบทเขาต้องรับงานหลายๆเรื่องซึ่งการรับงานหลายๆเรื่องทำให้เวลาในการตั้งใจการเขียนบทแต่ละเรื่องมันน้อยลงและคุณภาพมันก็จะต่ำลงมาแต่ถ้าเกิดมีการให้ทุนในการทำหนังเรื่องนึงเยอะๆเนี่ยคุณภาพด้านการเขียนบทมันอาจจะดีขึ้นและหนังเรื่องนั้นก็อาจจะเป็นหนังที่บทดีแล้วก็ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้อันนี้คือเรื่องของรัฐบาลคุณเฟิร์สคิดว่าไง
เอาจริงๆมันในนี่ด้วยเว้ยบางทีอ่ะหนังไทยมันไม่ได้ควรแค่ที่จะต้องอยู่ในไทยมันควรจะออกนอกประเทศได้
Worldwide
ใช่มันควรจะ worldwide แบบว่าอะอย่างหนังฮอลลีวูดอ่ะมันก็ไม่ได้มีคนดูแค่ในอเมริกาถูกปะล่ะ
อ่าใช่
เออมันก็ยังนับเลยว่า week นี้นะครับรายได้ในประเทศเท่าไหร่รายได้นอกประเทศเท่าไหร่
อ่า รายได้ทั่วโลกใช่ใช่ใช่เวลาดู
ใช่ไหม เออมันจะดูแบบนี้ ซึ่งหนังไทยถ้ามันจะดีอ่ะมันก็ควรจะต้องแบบนั้นอย่างเช่นซีรีส์เกาหลีอ่ะ
อ่า
มันก็เป็นรายได้ในประเทศกับรายได้นอกประเทศ
อืมอันนี้ที่เห็นได้ชัดเลยจะมีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือหลานม่า
อืมมันต้องแบบนั้น
ที่ ตลาดใหญ่ไปโตที่จีนหรือฮ่องกงก็พวกประเทศพวกนั้นที่ทำไม่ถึงรายได้พันล้านได้ก็มาจากประเทศพวกนั้น
ใช่ รายได้นอกประเทศ
ใช่ไม่ได้มาจากประเทศไทย
ใช่มันควรจะต้องเป็นอย่างนั้นหนังอ่ะมันควรจะต้องเพราะว่าคนมันไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยคนมีทั่วโลก
อืม อืมใช่
เออคนดูหนังมันทั้งโลก
อืมอันนี้อาจจะเป็น
ต้องทำยังไงให้คนทั้งโลกมาดูหนังไม่ใช่ทำแค่ในประเทศมาดูหนังเออ
ให้ คนไทยดูเท่านั้น
ใช่แต่อย่างว่าแหละว่าคนจะบอกว่าคนดูคนไทยมันแบบมันมีรายการใน The Diver อะ
อืมอืม
ที่พี่ต่อเขาไปพูดแบบว่าขอร้องให้คนดูอะเอาจริงคนดูในบ้านเราอะมันไม่ได้ดูหนังไงมันไม่มีคนดูอะ
อ๋อ เดินไปดูในโรงเสียเวลา
ใช่มันไม่มีคนดูใช่
อันนี้คือพฤติกรรมการดูหนังคนไทยใช่
พฤติกรรมการดู พฤติกรรมการดูของคนไทยไม่เอื้อ
คนไทยติดดูหนังที่บ้าน
ไม่มีใครดูแล้วใครมันจะเอาเงินมาจากไหนล่ะถูกไหมหนังดีๆก็มีเยอะแต่หนังดีๆก็หนังไม่ดีก็มีเยอะ
แต่จริงๆมันมีเหตุผลรองรับนะที่ไม่เลือกดูอาจจะเป็นเพราะเรื่องเวลาแล้วก็ทุนการดู
เรื่องคุณภาพชีวิต
ตั๋วหนังเดี๋ยวนี้ขึ้นไป200-300 บาทแล้วก็มีฉัน
โหหลายปัจ ถ้าคุยอ่ะหลายปัจจัยเพราะว่าคุณภาพชีวิตอ่ะ
อืม
แบบว่าเงินเหลือวะเวลาว่างวะอะไรเงี้ยไปดูหนังไหมอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เป็นตัวเลือกนะเนี่ย
อืม อืม
มาอะไรหลายๆอย่างแบบว่าถ้าบ้านเรามันแบบว่ามีคนคุณภาพชีวิตมันแบบเงินมันเหลือในการที่จะไปเพิ่มความสุขอ่ะ
อ่า
มันก็จะมีตัวเลือกแบบไปดูกีฬาดูคอนเสิร์ตดูหนังฟังเพลงอะไรมันจะมีตัวเลือกได้เยอะ
นอกจากหนัง
ใช่แต่พอคุณภาพมันต่ำลงอ่ะ
ตัวเลือกมันก็จำกัดลงจำกัดลง
ตัวเลือกมันจะน้อยลงใช่อาจจะอยากดูแหละแต่ไม่มีตังค์ไม่มีเวลาดูอะไรเงี้ย
แต่ว่า เฮ้ยอันนี้เป็นเรื่องที่มองข้ามไปเลยแต่ว่าเรื่องคุณภาพชีวิต
ใช่ คุณภาพชีวิต
จริงๆพอกลับมาเรื่องของแนวหนังที่มันวนซ้ำอยู่เดิมตอนนี้มันจะมีอยู่ค่ายหนึ่งที่เริ่มทำหนังที่แตกต่างออกไปก็คือเนรมิตหนังฟิล์ม
ใช่มันก็เกี่ยว อืม
รู้จักหนังค่ายเนรมิตหนังฟิล์มบ้างไหม
พอรู้จักบ้าง แย้กระสือ
อ่า
ตะขาบ
อืม
ไลโออะไรโอก็คือแย้
ใช่
4kings
อ่า
ตาคี
ที่ต้องพูดถึงค่ายนี้เพราะว่ามันเป็นหนึ่งค่ายที่ตั้งใจทำหนังแหวกแนวในช่วงหลังๆที่ผ่านมา
ค่ายน้องใหม่
ใช่เป็นค่ายน้องใหม่ที่ไม่ได้ทำแต่หนังแบบรักตลก ผีแต่พยายามแหวกแนวหลายๆเรื่องหนังสัตว์ประหลาดหนังไซไฟหนังอะไรอย่างเงี้ยมาจากค่ายเนรมิตหนังฟิล์มเยอะมากซึ่งมันมีทั้งเจ๊งแล้วก็ประสบความสำเร็จแต่ว่าการมาของเนรมิตหนังฟิล์มเนี่ยมันสำคัญยังไงคิดดูถ้าเกิดตอนนี้ไม่มีค่ายแบบเนรมิตหนังฟิล์มอยู่หนังก็ยังคงวนแบบเดิมแล้วคงไม่ได้เห็นหนังแนวใหม่ๆที่อย่างเช่นอ่ะเอาง่ายๆ 4kings อย่างเงี้ยใครไปรู้ว่าหนังเด็กตีกันโอ้ประสบความสำเร็จมากซึ่งเราจะเรียกว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการภาพยนตร์ไทยเลยก็ได้สุดท้ายแล้วตอนนี้ก็คงยังสรุปไม่ได้ว่าอนาคตของวงการภาพยนตร์ไทยมันจะไปต่อยังไงแล้วการที่รัฐบาลมาลงทุนเนี่ยมันจะส่งผลในแง่ดีขึ้นหรือว่า แย่ลงอะไรยังไงบ้าง
มีความหวังนะคือมีอยากแบบอยากให้มันได้ดีอะ
ถ้าเกิดมันออกมาดี
หวังอะหวังคาดหวังอะ
ใช่ถ้าเกิดมันออกมาดีได้คนที่ได้กำไรก็คือพวกเราทุกคน
ใช่กูจะได้มีงานทำไง
เอาเป็นว่าก็อยากให้ทุกคนติดตามวงการภาพยนตร์ไทยต่อไปและสนับสนุนต่อไปด้วยนะครับ
ผมครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
เดี๋ยวคลิปนี้ไปแม่งด่ามาแน่ใช่ไหมแม่งมีคนด่ากูแน่
แน่นอน